ทันใดนั้นได้มีมังกรทองยักษ์ พุ่งทะยานขึ้นมา ระฆังทอง มังกรทะยานฟ้า ได้เวลาลอง กันสักตั้งแล้ว <laughs> น้อยไอ้แค่งูเหลือมกากๆจะสู้ข้าได้งั้นเหรอ น้อยแน่ เจ้านี่ หวังเล่เขาได้ปล่อยพลังเข้าใส่โจหยวนอย่างเต็มกำลัง พลังนั้นยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ด้วยพลังโจมตีของหวังเล่นั้น เกิดการโกลาหลขึ้นในหมู่ของศิษย์ที่มาเฝ้าดู โอ้ฝ่ามือของหวังเล่นั้นน่ากลัวจริงๆข้ากลัวว่าโจหยวนน่ะจะรับมือไม่ได้หรอก นั่นสิโจหยวนน่ะเขาคงไม่มีทางรับมือได้อย่างแน่นอน <laughs> เจ้าเด็กที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ โดนซะบ้าง จะเป็นอะไรไปล่ะ <laughs> ใครบอกเจ้า จะกล้ามาลองดีกับข้าล่ะ หาที่ตายซะจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นั่น ดูเหมือนภายใต้การจู่โจมรุนแรงของหวังเล่นั้น จะปรากฏเห็นเป็นเงาลางๆของชายผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ ดูเหมือนว่าเขาคนนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก โจหยวน เขาดูไม่เป็นอะไรเลย นี่ อะไรกัน เจ้านั่น เอ๊ะชายคนนี้ ชายรูปแบบต้นกำเนิดอะไรกัน ทำไมพลังป้องกัน ถึงน่ากลัวเสียจริง ช่างเป็นรูปแบบกำเนิด ที่แข็งแกร่งจริงๆอย่างไรก็ตาม นี่มันไม่ใช่แค่ รูปแบบกำเนิดธรรมดาธรรมดาสินะ มันคงจะมีอะไร พิเศษมากกว่านั้นแน่ นี่เจ้าซู หวังว่าหวังเล่ของเจ้านะ คงที่จะไม่คิดจะต่อสู้อีกหรอกนะ ภายในสนามการประลองร่างของโจหยวนค่อยๆขยับเข้าเล็กน้อย และเขา เห็นแสงสีทองส่องไปทั่วร่างกายของเขา และระฆังทองก็สลายหายไปกลายเป็นพลังงานฉี รวมเข้ากับร่างของโจหยวน พี่หวังเล่ ขอบคุณท่านมาก ที่ยั้งมือ ยั้งมือเหรอ ข้าไม่เชื่อหรอก ว่าข้านะจะทำร้ายไอ้เกาะเน่าๆของเจ้าไม่ได้น้อย หวังเล่เขาได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่เพื่อจะโจมตีใส่โจหยวนอีกครั้ง เจ้านี่ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ชื่อเสียงของเจ้านะก็มีมากไม่น้อย แต่ยังทำตัวเช่นนี้ น่าอายเสียจริง ไม่ได้การละ ไอ้เจ้าหวังเล่ นี่ หวังเล่ หยุดก่อน เอ๊ะ เฮ้ย เจ้านี่ แพ้ก็คือแพ้สิ จะดันทุรังต่อทำไมกันล่ะ ตอนนี้หวังเล่ก็แพ้แล้ว ก็แปลว่าโจหยวนน่ะ เขาก็มีสิทธิ์เข้าร่วมภารกิจสวรรค์แล้วใช่ไหม ก็ถ้าท่านยืนกรานขนาดนี้แล้ว พวกเราคงไม่มีข้อโต้แย้งใดแล้วแหละ พวกข้าแค่หวังว่า โจหยวนน่ะ จะไม่เป็นตัวถ่วงของทีมก็แค่นั้น เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าภารกิจนี้ล้มเหลวก็เพราะเขา ข้าน่ะจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเอง เจ้าไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรอก ถ้าอย่างนั้นเป็นอันว่าโจหยวนน่ะคือผู้เข้าร่วมภารกิจสวรรค์คนสุดท้าย หวังว่าพวกเจ้าคงไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะ อะไรกันเนี่ย เด็กเส้นชัดๆเลย ใช่ๆ ข้าก็ว่างั้นแหละ เด็กเส้นชัดๆเลย แล้วเจ้ามีใครกล้าขัดนางไหมล่ะ เฮ้ย ใครจะไปกล้าขัดนางล่ะ นี่ พี่ลี ไม่เป็นไร เรื่องนี้ไม่ทำให้ข้าอับอายหรอก นี่ จะว่าไปนะ เกล็ดมังกรทองของเจ้านะแข็งแกร่งจริงๆ ให้ข้าลองต่อยดูหน่อยได้ไหม <laughs> เออ อย่าดีกว่า อย่าดีกว่า ครั้งนี้ข้าขอบคุณท่านมากจริงๆ เจ้าอย่าเพิ่งลำพองใจล่ะ ที่เจ้าฝึกเทคนิคต้นกำเนิดได้สำเร็จ การเดินทางพรุ่งนี้หวังว่าเจ้าคงจะเตรียมตัวให้พร้อมนะ พี่หลี่ชิงฉานเนี่ย เย็นชาจริงๆเลยแฮะ ภารกิจสวรรค์อย่างนั้นเหรอ หวังว่าคงจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะ เดิมทีข้าน่ะจะให้ทันทันไปกับเจ้าด้วย เพื่อที่จะช่วยระงับพิษมังกรในตัวเจ้า แต่ว่าตอนนี้ทันทันกำลังอยู่ในการพักฟื้นตัวอยู่ ครั้งนี้เจ้าคงต้องพึ่งพาตัวเองไปก่อนนะ โจหยวน ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่เหยาเหยา เห็นแบบนี้เนี่ยนะ แต่ว่าข้าน่ะก็มีประสบการณ์ในการเดินทางมาอย่างมากเลยนะ นี่ โจหยวน ครั้งนี้ข้าน่ะอุตส่าห์ออกหน้าแทนเจ้าให้หลี่ชิงฉานเลยนะ เจ้าอย่าทำให้ข้าอับอายล่ะ ท่านไม่ต้องห่วงพี่เหยาเหยาข้าน่ะ ไม่ทำให้ท่านขายขี้หน้าหรอก นี่ พี่เหยาเหยา เมื่อข้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าจะพาท่านไปหาท่านอาจารย์อย่างแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้น ใครก็ตามที่คิดจะมาทำร้ายท่าน มันต้องเจอกับข้าก่อน โจเสี่ยวเทียน เขาได้คิดอยู่ในใจ ก่อนที่จะยิ้มออกมา ข้าว่านะ คงอีกนานกว่าจะถึงเวลานั้น นี่ท่าน ก็ให้เวลาข้าหน่อยสิ วันรุ่งขึ้น ณ เทียนเสียนจง นี่ พวกเจ้าน่ะ ฟังข้าให้ดี เฮยเหยียนโจวน่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้กับสำนักของเรา การจะเดินทางไปที่นั่น ต้องใช้สมบัติของสำนักเท่านั้น พวกเราเดินทางด้วยเรือหลิวเย่นี้ เราจะสามารถไปถึงได้ในเวลาประมาณ 10 วัน ไปกันเถอะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวนนะครับวันอาทิตย์นี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ1ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่เอาให้ลงก่อนนะครับเอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวผู้ติดตามกับช่องวิวผมจะหายไปอีกเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว ก็ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 560 ทีนะครับ ผมไม่เคยได้ไลค์เกิน 550 สักทีเลยครับ อยากได้ไลค์เกินมาก ยังไงก็คนที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับวันอาทิตย์ครับ คลิปจะลงเป็นชั่วโมงแน่ครับวันอาทิตย์สัญญาครับผม เจอกันครับ